อันนี้เราถ่ายรูปที่หน้าโรงแรมแล้วก็มารออาหารเช้า ซึ่งเป็นบะหมี่คนละชาม ลุงบอกวันนี้ สี่สิบแปด โลเขาล้วนๆ
โลเบาๆ พร้อมออกเดินทางยัง
ไปได้เลย แบบนี้บอก
ก่อนที่เราจะเช็คเอาท์ออกจากที่พัก เจ้าหน้าที่คนที่ทำอาหารให้เราทานนั่นแหละ
หญ้าทะเล
เขาก็กลับเข้ามาทำความสะอาดคือคนเดียวเหมาทำทุกอย่าง ตอนที่เขาเข้ามาทำความสะอาดพอดีเป็นจังหวะที่เราเนี่ยยกจักรยานออกมา
ไม่ต้องลงข้างล่างหรอก
เขาเห็นเราคุยกันเป็นภาษาไทยเหมือนเขาพอจะฟังได้ เพราะว่าเขาเป็นคนสิบสองปันนา ภาษามันคงคล้ายๆกัน เขาดีใจรีบวิ่งเข้าไป เอาน้ำออกมาให้เราสี่ขวดให้เราพกไปด้วย เขาบอกเดี๋ยวระหว่างทาง เราจะหิวน้ำมันเป็นภูเขานะ เราจะไม่มีน้ำ เราบอกเราพกไปไม่ไหวแล้ว เพราะเรามีกระเป๋าเสื้อผ้าด้วย ก็คุยกันแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ออกมา คนที่นี่ก็น่ารักดีนะ เวลาเราปั่นไปตรงที่ไม่มีแดดเช้าๆแบบนี้มัน หนาวจนมือนิ้วชาไปหมด ถ้าเจอแดดก็จะอุ่นขึ้นมานิดนึง แต่ช่วงที่โดนภูเขาบังเนี่ย มันจะเย็นยะเยือกมากเลยตอนเช้าก็ประมาณศูนย์องศาได้นะ บริเวณตรงนี้มันก็จะเย็นมาก เย็นนิ้วมาก เส้นทางภูเขานี่มันก็จะมีรถวิ่งตลอด ถามว่าสวยไหม มันก็สวยนะ สวยคนละแบบกับฝั่งตะวันออกที่ผ่านมา สวยแบบข้างซ้ายเป็นภูเขา ข้างขวาก็เป็นน้ำ ถามว่าขี่อยู่ที่ระดับความสูงแค่ไหน เดี๋ยวลองดูระดับน้ำในทะเลสาบก็จะรู้ว่ามันอยู่สูงจากน้ำขนาดไหน ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวที่เขามาแวะถ่ายรูปกัน เราก็จอดถ่ายรูปแป๊บหนึ่งแหละ สังเกตว่าที่นี่ก็เหมือนบ้านเรา ทางจักรยานขวามือก็มีแต่รถยนต์เข้าไปจอด เราก็ต้องออกมาปั่นบนถนน เนี่ยซ้ายมือขวามือก็มีแต่ต้นซากุระ เห็นซากุระจนเบื่อเลย หายตื่นเต้นเลย จะบอกว่าวิวสองข้างทาง ระหว่างทางที่ปั่นผ่านเนี่ย มันก็สวยของมันไปตลอดทาง เป็นเพราะว่าอากาศมันเย็นด้วยมั้ง เราปั่นแล้วไม่เหนื่อย เราก็รู้สึกว่ามันชิลมาก ขนาดลุงยังต้องควักมือถือขึ้นมาถ่ายเลยคิดดู ข้างหน้ามีป้ายบอกอีกสองกิโลไปถึงลี่เจียง คราวหน้าไปลี่เจียงถ้าจะดีนะ งงกับคุณลุงว่าคุณลุงคันแดงนี่จะเอายังไง ตรงนี้เราไม่ได้จอดคุยกับเขานะ เราจอดดูวิว เสร็จแล้วเราก็ขยับเลื่อนไปข้างหน้า มันมีทางเข้าไปตรงจุดที่ให้อาหารนกตรงนี้ด้วยดูสิ ขับเข้าไปนี่เหมือนภาพวาดเลยตรงหน้าเราเนี่ย เหมือนเข้าไปหาภาพวาด เราก็จอดตรงนี้สักพักหนึ่ง เอาอาหารนกที่เหลือมาให้นกกิน แต่นกไม่กิน แล้วก็ถ่ายรูปเล่นประมาณสักห้านาทีแล้วก็ไปต่อ ก็มีคนที่พักโรงแรมแถวนั้นเขาก็เดินลงมาถ่ายรูป สวยมากตรงนี้ มันเป็นแค่สวนเล็กๆ อยู่ริมทะเลสาบนี่แหละ แล้วเราก็ไปต่อ คลิปนี้เราเร่งสปีดประมาณ หนึ่งจุดเก้า ถึง สอง เท่าเลย เพราะว่าไม่งั้นคลิปมันจะยาวมาก แต่ก็ไม่อยากตัดเส้นทางออกไปเยอะเกิน เพราะว่ามันสวยๆทั้งนั้นเลยก็อยากเก็บไว้ให้ดู เผื่อจะอินสปายเพื่อนบางคนอยากจะมาปั่นที่จีนบ้าง เพราะว่าบินมาก็ใกล้ ค่าใช้จ่ายก็ถูก พอปั่นพ้นโค้งตรงนี้ขึ้นมา ก็เป็นจุดชมวิว เราก็จอดลงไปถ่ายรูปแป๊บนึง ก็เห็นคนขับรถยนต์มาจอดแล้วก็ลงไปถ่ายรูป แล้วก็เดินลงไปข้างล่างด้วยนะ มันจะมีบันไดเล็กๆให้เดินลงไป แต่เราไม่ไปดีกว่า หลังจากขึ้นเขามาสุด มันก็เป็นทางลงยาวๆ แล้วเดี๋ยวข้างหน้ามันก็ขึ้นอีก สลับกันอย่างนี้ตลอดทางขึ้นๆลงๆ อีกห้าร้อยเมตรข้างหน้าน่าจะมีจุดแวะตรงข้างหน้านี้ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เหมือนคนเขามาไหว้พระแต่ต้องนั่งเรือข้ามไป เกาะอยู่ตรงกลางน้ำ มาที่นี่ก็ต้องยกจักรยานนะคะ ไม่ใช่ไม่ต้องยก เห็นทางแบบนี้เพื่อนๆคิดว่าปั่นไหวไหม สี่สิบแปด โลทางภูเขา แต่ถ้าป้าไหวคนอื่นก็น่าจะไหวแหละ มันไม่ได้ชันมาก เวลาโดนภูเขาบังแบบนี้อากาศมันจะเย็นยะเยือกขึ้นมาทันทีเลย แล้วพอพ้นมาเจอแดดก็รู้สึกดีขึ้นมาหน่อยมันอุ่นขึ้นนิดนึง นอกจากแวะถ่ายรูปเราก็มีแวะยืดขาบ้างเหมือนกันนะ ไม่ได้ยิงยาวตลอด จุดนี้เหมือนเราอยู่สูงกว่าระดับน้ำเยอะเหมือนกันนะ วันนี้เราไม่ค่อยเจอนักปั่นจักรยานเท่าไหร่ คือฝั่งเนี้ยเราแทบไม่ค่อยเจอนักปั่นจักรยานเลย จะเจอแค่ตอนช่วงเช้าๆเหมือนเขามาปั่นออกกำลังกาย แต่ระหว่างทางเนี้ยเจอน้อยมาก ไม่เหมือนฝั่งนู้น
ใส่ต้องดูพระอาทิตย์ตก
ตรงจุดข้างหน้านี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยว เหมือนจะต้องซื้อบัตรเข้าไปชมด้วย แต่คิดว่าถ้าเขาไปต้องใช้เวลานานแน่ๆเลย เราก็เลยขอผ่านดีกว่า
กาแฟมั้ง ร้านกาแฟมั้งก่อน ไปเลยดีกว่ามั้ง เออ
และผ่านจากตรงนี้ไปก็เป็นทางลงเขายาวๆ วิวก็สวยแปลกตาไปอีกแบบหนึ่ง มันเป็นเหมือน ภูเขาหินแดงๆ วิวข้างทางก็สวย ไม่เหมือนที่ผ่านมาเลย สวยคนละแบบ ลองคิดดูว่าปั่นท่ามกลางวิวแบบนี้ ดูแห้งแล้งแห้งแล้ง แต่ในความรู้สึกของเราคือมันสวยนะ แต่เพราะว่าอากาศมันเย็นด้วยมั้ง เราก็เลยรู้สึกว่า เออ สองข้างทางมันสวย แต่ถ้ามันร้อนแบบบ้านเรานี่ ไม่รู้จะปั่นไหวไหมนะ
ไม่รู้เลย
นี่ลุงก็หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายวิวข้างทางไว้ด้วยนะ มันสวยจริงๆ พอลงเขามานิดหน่อย ลุงบอกว่าอยากหาห้องน้ำเข้า แล้วบังเอิญทางขวามือมันเหมือนมีทางเข้าสวนหรือว่าสถานที่ราชการอะไรสักอย่าง ลุงก็เลยลองเลี้ยวเข้ามาในนี้
มีกวาง
กะว่ามันต้องน่าจะมีห้องน้ำ ถามกับคนบนรถเนี่ย เหมือนเขามา ซ่อมแซมอะไรในนี้สักอย่างหนึ่ง เขาก็ชี้ให้ไป เข้าข้างหน้า พอขี่มาถึงตรงนี้เราก็รู้สึกว้าวเลย มันเหมือนเข้ามาอีกเขตเมืองหนึ่ง แล้วมันก็เป็นวิว ทะเลสาบเหมือนเป็นทางลัด ที่เราไม่ต้องไปปั่นเลียบเขาแบบที่ผ่านมา เหมือนลัดเข้าทาง เลียบริมทะเลสาบได้เลย ก็รู้สึกเออดีเหมือนกันนี่ที่มาทางนี้ เราก็จะเป็นวิวสวยๆริมทะเลสาบ แบบที่เราคุ้นเคยเหมือนสองวันแรกที่เราปั่นผ่านมา เนี่ยสวยไปตลอดทางเลย แต่สำหรับป้ามันดีตรงที่มันไม่ต้องปั่นขึ้นเขาลงเขา มันเป็นทางเลียบทะเลสาบ ไม่ต้องใช้แรงหน้าขาเยอะ ปั่นมาตั้งนานก็ยังไม่เจอทางเข้าห้องน้ำ เนี่ยแหละแถวเนี้ยถึงจะเจอผู้คน แล้วก็ไปถามเขาว่ามีห้องน้ำอยู่แถวนี้ไหม ก็แวะซื้อสตรอเบอรี่ที่ รถเข็นคันนี้แหละ แล้วก็ถามทางไปห้องน้ำ
ข้างหน้าคือซานโตรินียูนนาน เสียค่าเข้านะครับแต่เอาค่าเข้าไปแลกเป็นค่าเครื่องดื่มได้
พอออกไปได้เราก็หาที่กินข้าวก่อนแล้วค่อยไปต่อ เจอกันใหม่คลิปหน้า